สวัสดีครับ ผมค้าจากช่อง colaclass นะครับ และเดี๋ยวในวันนี้ผมจะมาสรุปนะครับว่าเปิดเซิร์ฟจริงวันแรกของ ROL เซิร์ฟไทยมีอะไรให้เราทำกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับไปชมกันเลย เติมเกม Ragnarok Rebirth ถูกคุ้มไวสุดที่ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม พร้อมเติมเกมในจักรวาล Ragnarok อื่นๆ ได้ทั้งหมด และเกม Ragnarok Landverse เร็วๆนี้แน่นอน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสุดถึง 10 เดือน มีบริการเติมเกมชั้นนำมากมายตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและไลน์เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ROL เซิร์ฟไทยที่กำลังจะเปิดจริงวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ มีกิจกรรมให้เราทำกันแบบเบิ่มๆเลยนะ จุกๆเลยนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ OBT Level Up Milestone ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมถึงวันที่ 8 ตุลานะครับ 67 นะ โดยกิจกรรมนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับไอเทมตามเลเวลของตัวละครของเพื่อนๆนะ ทุกๆ 10 เลเวลนะครับ เพื่อนๆสามารถมารับรางวัลที่ NPC Level Up Milestone ได้นะครับ พิกัดอยู่ที่เมืองพอนเทล่า 159 187 นะครับวิธีดูพิกัดนะครับ ให้เพื่อนๆดูที่ minimap นะครับ ด้านล่างมันจะมีบอกพิกัดอยู่ ให้เพื่อนๆเดินไปที่เมืองพอนเทล่าเลยนะครับ แล้วก็ดูพิกัดตรงนั้น รายละเอียดกิจกรรมนะครับ เพื่อนๆจะได้รับรางวัลเพียงแค่ครั้งเดียวต่อ 1 ID เท่านั้นนะ หมายความว่าตัวละครไหนนะครับ ที่เพื่อนๆจะรับเพื่อนๆก็รับได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ละเลเวลนะรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นพวกของช่วยเวลนะครับ พวก Unlimited Fire Wing Battle Manual แล้วก็พวกยาปั๊มใบเอจิใบ Blessing นะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกนั้นนะ กิจกรรมที่ 2 นะครับ ชื่อว่า Monster Hunting นะครับ ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมก็คือเซิร์ฟเปิดนะครับ ถึงวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับ โดยเพื่อนๆนะครับ สามารถไปรับ quest ได้ที่เมืองพอนเทล่าพิกัด 152187 นะ 1 ID นะครับ สามารถทำได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะ รายละเอียด quest นะครับ ภารกิจที่ 1 ก็คือ tier 1นะครับ เพื่อนๆจะต้องไปตาม map ที่เขาสุ่มให้เราได้นะครับ สมมุติว่าเราได้ map Ant Hell 01 ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ไปที่ map Ant Hell 01 แล้วก็สังหาร monster ในนั้นนะครับ ให้ครบ 1,000 ตัว เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาส่ง quest ที่ NPC ตัวเดิมนะครับ จากนั้นก็รับ quest ของ tier 2 tier 2เขาก็จะสุ่มให้เรานะครับ ว่าจะไปเมืองพายอนดัน 02 หรือว่า 03 อันนี้แล้วแต่ที่เพื่อนๆสุ่มได้นะครับ ก็ไปกำจัด monster ในนั้น 1,000 ตัว เสร็จแล้วก็มาส่งที่ NPC ตัวเดิมที่เรารับ quest ไว้นะครับ โดยเลเวลนะครับ ถ้าเกิดเราเลเวลเกิน tier เราสามารถทำได้ด้วยนะครับ และรางวัลที่เราจะได้นะครับ tier ที่ 1 เราจะได้ Medium Potion นะครับ 10 ขวด แล้วก็ภารกิจที่ 2 เราจะได้ Small Mana 10 ขวด แล้วก็รางวัลที่ 3 นะครับ จะเป็น Elite Supply Box 3 ชิ้นนะครับ ภารกิจที่ 4 นะครับ เราจะได้ Vibranium Blessing จำนวน 50 อัน จะมีทั้งหมดให้เราทำ 4 ภารกิจนะครับ แต่ว่าเราจะได้ของรางวัลทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ โดยที่เขาจะให้ Special Reward เรามาก็คือสัตว์เลี้ยงระดับ rare นะครับ 1 อัน ก็ภารกิจนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำกันนะ ต่อมาเป็นกิจกรรมที่ 3 นะครับ ชื่อกิจกรรมว่า Finding Relic ระยะเวลากิจกรรม ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ ถึงวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับ โดยกิจกรรมนะครับเขาจะให้เราไปรับ quest ที่ NPC อามินนะครับ ซึ่งอามินนี่จะอยู่ที่เมืองพอนเทล่านะครับ พิกัด 16492 นะ ไปรับ quest กันที่นั่นนะครับ จากนั้นเราก็ไปค้นหานะตามที่ quest ที่เขาบอกภารกิจที่ 1 นะครับ จะมีทั้งหมด 5 ภารกิจนะครับให้เราทำซึ่งรายละเอียดภารกิจนะครับเขายังคลิกไม่ได้นะ ตรงนี้ผมจะเข้าไปดูก็ดูไม่ได้ เอาไว้วันเปิดจริง เดี๋ยวเรามาลงลึกกันอีกทีนะครับ ว่าเขาให้เราไปหาอะไรที่ไหนบ้างนะ และของรางวัลนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ภารกิจที่ 1 เราจะได้รางวัลก็คือ Battle Manual นะครับ 5 ชิ้น ภารกิจที่ 2 เราจะได้ Job Manual อีก 5 ชิ้น ภารกิจที่ 3 นี่จะได้ Bubble Gum 5 อันนะครับ ภารกิจที่ 3 นะครับจะได้ Bubble Gum 5 อัน และภารกิจที่ 4 นะครับจะได้ Small Light Potion อีก 5 อัน ภารกิจที่ 5 จะได้ Medium Light Potion 5 อัน ก็เรียกว่าภารกิจพวกนี้นะครับจะให้ของช่วยในการเวลเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็แนะนำเพื่อนๆไปทำกันด้วยนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับก็ควรทำไว้นะ เพื่อเราจะได้เก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นและไวขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรม Vibranium Boost Drop Rate คูณ 10 นะครับ ระยะเวลากิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 25 กรกฎาคมนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับเขาจะคูณอัตราการ drop แร่ Vibranium นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายขุดนะครับหรือว่าสายหาเงินนะก็สามารถไปขุดกันได้นะครับที่ map Yggdrasil map นั้นจะเป็น map PK นะครับแต่ว่าก็ยังจะมีที่ปลอดภัยหรือว่า safe zone ให้เรายืนอยู่ด้วยนะสำหรับไอ้รอยแยก Yggdrasil นี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวเต็มอีกทีนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรม Guild Level Rush นะเป็นกิจกรรมที่ให้พวกเรานะครับช่วยกันเก็บเลเวลกิลด์ที่มีเลเวลสูงสุดนะครับอันดับ 1 ถึงอันดับ 10 จะได้รับรางวัลนะครับตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ โดยเงื่อนไขการรับรางวัลนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีเลเวล 70 ขึ้นไปนะ แล้วกิลด์นั้นนะครับจะต้องมีสมาชิกอย่างน้อย 16 คน และ 1 ID สามารถลงทะเบียนได้แค่ 1 ตัวละครเท่านั้นนะครับก็ตามนี้นะครับ กิจกรรมก็มีมาแบบแน่นๆเลยนะ ให้พวกเราได้ทำกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดวันเปิดจริงมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นย่อยเป็นแต่ละกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะ ให้เพื่อนๆได้รู้จุด เพราะว่าบางทีนะอาจจะไม่รู้ map นะครับว่าไปตรงไหนยังไงบ้าง ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องโคล่าคาร์ดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ